เปรตพระกินศพ Jikininki เรื่องเล่าเรื่องนี้ ดัดแปลงจากตำนานเปรตกินศพของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Jikininki เพื่อให้เข้ากับความเป็นไทยโดยอ้างอิงเนื้อหาตามแบบความเป็นไทย เรื่องเล่าเรื่องนี้ ได้เกิดขึ้นกับพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่ง ที่ได้ออกเดินทางธุดงค์ในป่า พระธุดงค์หนุ่มหลงเข้าไปในหุบเขาแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางไปพบเข้ากับวัดเก่าแก่ที่มีสภาพน่าจะเป็นวัดร้างอยู่กลางป่าลึกแห่งนั้นนั่นเอง ในทีแรก พระหนุ่มก็คิดว่าวัดแห่งนี้ คงเป็นวัดร้างแน่ๆ ซึ่งก็น่าจะไม่มีผู้ที่อยู่พำนักพักอาศัยหรือจำวัดที่นี่ พระหนุ่มนั้นคิดว่าที่นี่ น่าจะพอนอนค้างอ้างแรมหรือจำวัดได้บ้าง และเมื่อพระหนุ่ม ได้เข้าไปถึงภายในวัดแห่งนั้น ในขณะที่พระหนุ่มกำลังปัดกวาดเพื่อเตรียมสถานที่ในการจำวัด จู่ๆ เสียงเสียงหนึ่งก็ได้ดังขึ้นมา
ทำอะไรน่ะ
พระหนุ่มได้หันไปมองที่ต้นทางของเสียงและก็ได้พบกับภิกษุชรารูปหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีอายุมากแล้ว ดูๆแล้วก็น่าจะมีอายุรวม100 ปีเลย เมื่อเห็นดังนั้น พระหนุ่มจึงได้เอ่ยปากออกมาเพื่อที่จะขอจำวัดที่วัดแห่งนี้ เพราะพระภิกษุชรารูปนี้ ก็น่าจะเป็นพระที่จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ ท่านขอให้อาตมาพักจำวัดอยู่ที่วัดแห่งเนี้ยสักคืนได้ไหมอาตมาหลงป่ามาหลายวันแล้ว ภิกษุชราได้ฟังก็มีใบหน้าที่ขึงขังดูไม่รับแขกอยู่ตลอดเวลาและได้แต่ส่ายหน้าก่อนที่จะตอบกลับมา
ไม่ได้เป็นอันขาด ยังไงล่ะก็ท่านน่ะจำวัดอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ ที่วัดแห่งเนี้ย เขามีกฎสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณว่าจะต้องมีพระจำวัดอยู่ที่นี่เพียงแค่รูปเดียวเท่านั้น ฉันนะ ไปหาจำวัดที่อื่นเอาเถอะ
พระหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจและรู้สึกผิดปกติ โดยปกติแล้วพระภิกษุที่เป็นสาวกในพระพุทธศาสนาไม่ควรจะมีจิตใจที่คับแคบเช่นนี้เลย พระหนุ่มจึงได้ไตร่ถามเหตุผลออกไป ทำไมล่ะท่าน ทำไมถึงให้อาตมาจำวัดแห่งนี้ไม่ได้ล่ะ นี่มันก็บ่ายมากแล้วนะ แค่อาตมาจำวัดแห่งเนี้ยแค่คืนเดียว ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แถวเนี้ยก็ไม่มีหมู่บ้านด้วย จะให้อาตมาไปจำวัดอยู่ที่ไหนเล่า แล้วจะไปยังไงล่ะท่าน แต่ก็เหมือนภิกษุชรารูปนี้ก็ยังใจแข็งไม่ยินยอมให้พระหนุ่มพักจำวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้ แต่ก็ยังถือว่าท่านนั้นยังพอมีเมตตาอยู่บ้าง ภิกษุชราท่านได้บอกกับพระหนุ่มว่า ให้เดินทางข้ามเขาลูกหนึ่งไป ใช้เวลาเดินทางไม่นานมากนัก ก็จะพบกับหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้มันก็น่าจะพอมีสถานที่พอให้จำวัดได้ พระหนุ่มจึงจำใจต้องขอตัวลาจากภิกษุชราและได้ออกเดินทางต่อไปในทิศทางที่พระภิกษุชราได้บอกเอาไว้ พระหนุ่มใช้เวลาเดินทางข้ามเขาลูกนั้นอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะเริ่มเห็นหลังคาของหมู่บ้าน ซึ่งก็น่าจะเป็นหมู่บ้านที่ภิกษุชรารูปนั้นบอกเอาไว้ พระหนุ่มรู้สึกดีใจมาก ท่านรีบเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นในทันที เพราะเวลานั้นมันก็เย็นมากแล้ว ท่านได้แต่รีบเร่งฝีเท้าให้ไปให้ถึงหมู่บ้านโดยเร็วที่สุด หลังจากที่เดินทางมาถึงที่เขตหมู่บ้านแล้ว พระหนุ่มได้เดินมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังแรก ซึ่งบ้านแห่งนี้ก็น่าจะเป็นบ้านของผู้นำชุมชน เจ้าของบ้านนั้นได้ออกมาต้อนรับขับสู้พระหนุ่มเป็นอย่างดี และได้นิมนต์ให้ท่านเข้าไปพักผ่อนภายในบ้านก่อนด้วยความเป็นมิตรไมตรี หลังจากที่ท่านได้เข้าไปในบ้านและได้ฉันน้ำฉันท่าเพื่อดับกระหายแล้ว ชายคนดังกล่าวนั้นก็ได้เอ่ยปากพูดคุยกับพระหนุ่ม แต่สีหน้าของเขานั้นดูไม่ค่อยจะสู้ดี คล้ายกับว่าอาจจะเพิ่งเกิดเรื่องอะไรบางอย่างที่บ้านหลังนี้ เขาจึงได้เอ่ยปากพูดกับพระหนุ่มออกมา หลวงพี่ครับ คือว่ากระผมเนี่ยก็มีเรื่องที่อยากจะรบกวนหลวงพี่หน่อยนะครับ หลวงพี่นี่มาได้จังหวะพอดีเลยนะครับ เมื่อวานพ่อของกระผมเนี่ยเขาเป็นผู้นำของหมู่บ้านเนี่ยเขาเพิ่งจะเสียไปนะครับ กระผม ก็อยากจะวานให้ หลวงพี่เนี่ยช่วยอยู่สวดศพให้กับพ่อของกระผมเนี่ยสักคืนได้ไหมครับ คือหมู่บ้านแถวเนี้ยไม่มีวัดเลยนะครับ จะไปนิมนต์พระทีเนี่ยก็ต้องเดินทางไปไกลมากนะครับเกือบ100 กิโล ที่สำคัญเนี่ยที่หมู่บ้านแห่งเนี้ย ก็ยังมีกฎอยู่อีกว่า หากที่บ้านไหนเนี่ยมีคนตาย ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่น่ะ จะต้องออกนอกเขตหมู่บ้านและไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านข้างๆในคืนพิธีกรรมจนกว่าจะเสร็จคืนนี้ไปนะครับ จะกลับมาบ้านได้เนี่ยก็ต้องเป็นตอนเช้าเท่านั้นนะครับท่าน ยังไงซะถ้าท่านไม่รังเกียจอะไรแล้วก็ หลังจากที่ท่านเนี่ยสวดศพเสร็จแล้วก็ ท่านก็จำวัดอยู่ที่บ้านของกระผมนี่ด้วยก็ได้ครับ พระหนุ่มได้ฟังก็ได้ตบปากรับคำลูกชายของผู้นำชุมชนผู้นี้เพื่อที่จะสวดศพส่งวิญญาณให้ ก่อนที่เหล่าชาวบ้านนั้นจะเดินทางออกจากหมู่บ้าน ชาวบ้านได้กำชับพระหนุ่มไว้อย่างหนักแน่นว่าให้พระหนุ่มนั้นจงระมัดระวังตัวไว้ให้ดี หากเกิดเรื่องที่แปลกประหลาดขึ้นในระหว่างคืนก็ให้พระหนุ่มนั้นทำเป็นไม่สนใจ แล้วทุกอย่าง มันก็จะผ่านพ้นไปอย่างราบรื่น เมื่อได้ฟังดังนั้น พระหนุ่มก็ตบปากรับคำชายคนดังกล่าว ท่าน จะอยู่สวดศพที่บ้านหลังนี้ให้และพระหนุ่มยังบอกอีกว่าท่านนั้นเป็นพระ ไม่มีสิ่งไหนที่ทำให้ท่านหวั่นไหวหรือหวาดกลัวได้ แน่นอนว่าพระหนุ่มนั้นรู้ดี ว่าเรื่องแปลกประหลาดที่ชาวบ้านนั้นพูดถึงมันน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจ หลังจากที่เราชาวบ้านได้ออกเดินทางไปจากหมู่บ้านแห่งนี้เพื่อไปพักที่หมู่บ้านอื่นๆแล้ว พระหนุ่มท่านจึงได้เดินเข้าไปนั่งที่โถงใหญ่กลางบ้านที่มีโลงศพตั้งอยู่ ก่อนที่ท่านนั้นจะเริ่มพิธีสวดส่งดวงวิญญาณ พระหนุ่ม สวดศพไปเรื่อยๆจนถึงช่วงเวลาที่ค่ำมาก หลังจากเสร็จกิจแล้วพระหนุ่มท่านจึงได้เริ่มนั่งสมาธิไปเรื่อยๆจนช่วงเวลาผ่านพ้นไปจนดึกมากซึ่งก็เป็นเวลาอันควรแก่การเข้าจำวัด พระหนุ่มจึงได้จัดเตรียมเครื่องอัฐบริขารต่างๆและได้เข้านอนหลับไป ในช่วงเวลาที่ดึกสงัดพระหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะท่านนั้น ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเสียงนี้มันคล้ายกับเสียงฝีเท้าของคนเดินย่างอยู่ภายในบ้าน เสียงของมัน ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้กับห้องโถงที่เก็บศพเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นจุดที่ท่านนอนอยู่ด้วย ที่มันแปลกก็คือชาวบ้านได้ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปหมู่บ้านอื่นแล้ว ทำไม ถึงยังมีเสียงฝีเท้าของคน ย่างเข้ามาอีก พระหนุ่ม ได้แต่ชำเลืองมองไปดูที่ต้นทางของเสียงฝีเท้า ในความมืดมิด ก่อนที่จะค่อยๆปรากฏเงาร่างของอะไรบางอย่างที่มีลำตัวสูงใหญ่กว่าคนปกติทั่วไป มัน เดินเข้ามาภายในห้องมันคืออมนุษย์หรือผีเปรตที่มีหน้าตาที่น่ากลัว ราวกับว่ามันนั้น หลุดออกมาจากขุมนรก เปรตตนนี้ มัน ไม่ได้มีท่าทางที่จะสนใจพระหนุ่มเลยแม้แต่น้อย มัน ได้เดินดุ่มๆไปที่โลงศพ ก่อนที่มันนั้นจะเปิดฝาโลงนั้นออกมา และเอื้อมมือลงไปในโลง ฉีกกระชากร่างของศพนั้นออกมาขย้ำกินอย่างเอร็ดอร่อยทีละชิ้นทีละชิ้น ภาพที่ได้เห็นนี้เล่นเอาสะพะหนุ่มถึงกับขนพองสยองเกล้า เพราะมันทั้งน่ากลัวและน่าสะอิดสะเอียนเป็นอย่างมาก ในชีวิตนี้พระหนุ่มท่านไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้มาก่อน เปรตตนนั้นกัดกินร่างกายของศพอย่างเอร็ดอร่อยจนอิ่มหนำสำราญ มัน จึงค่อยๆเดินจากไป พระหนุ่มได้แต่รู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนท่านนั้นไม่กล้าที่จะหลับอีกต่อไป ท่าน ได้แต่เฝ้ารอให้ถึงเวลาเช้า ในตอนเช้าเมื่อเหล่าชาวบ้านได้เดินทางกลับมาถึงที่หมู่บ้าน พวกเขาก็ได้พบกับพระหนุ่มยืนรออยู่ที่หน้าประตูบ้านอยู่แล้ว ชาวบ้านเห็นสีหน้าของพระหนุ่มก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ พวกเขา จึงรีบพากันกรูเข้าไปดูภายในบ้าน และเมื่อเข้าไปถึงห้องโถงที่วางโลงศพอยู่ พวกชาวบ้านก็ได้พบกับซากศพของอดีตผู้นำหมู่บ้านวางเกลื่อนกระจัดกระจายไปทั่วเป็นชิ้นๆ พระหนุ่มจึงได้เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมด ที่ได้พบเจอมาเมื่อคืนนี้ ให้กับเหล่าชาวบ้านฟัง ซึ่งชาวบ้านก็ได้รับฟังด้วยความเรียบเฉย ราวกับชาวบ้านเหล่านี้ รู้ตัวอยู่แล้ว ว่าต้องมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น พระหนุ่มจึงได้ถามชาวบ้าน ว่าอมนุษย์หรือผีเปรตที่ได้พบเจอนี้ ไอตัวที่มันเข้ามากัดกินศพเมื่อคืน มันคืออะไรกันแน่ ชาวบ้านนั้นจึงได้บอกว่าที่เห็นนี้มันก็คือเปรตกินศพที่อาศัยอยู่ในแถบนี้มาเนิ่นนานแล้ว ซึ่งเรื่องของมันนั้นเป็นเรื่องเล่าจากคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านนี้อีกทีหนึ่ง ไม่มีชาวบ้านในปัจจุบันนี้เคยพบเจอกับตัวจริงๆของมัน ได้แต่ฟังเรื่องราวทั้งหมดมา เมื่อพระหนุ่มได้รู้เรื่องราวนี้ พระหนุ่มก็เกิดสงสัยอะไรบางอย่างขึ้น จึงได้ถามกับชาวบ้านออกไป เรื่องของพระที่อาศัยอยู่ที่วัดเก่าที่เนินเขาลูกถัดไปนั้น งั้นก็แสดงว่าเกิดเรื่องแบบนี้มานานมากแล้วเหรอโยม ทำไมพวกโยมไม่ไปนิมนต์หลวงตาที่อยู่วัดเก่าๆตรงเนินเขาลูกถัดไปนั้นล่ะ นิมนต์ให้ท่านเนี่ยมาจัดการกับเจ้าเปรตกินศพตัวเนี้ย หรือจะให้ท่านเนี่ยทำพิธีสวดศพให้ก็ได้นะโยม แล้วอีกอย่างที่อาตมาเนี่ยเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านของโยมเนี่ยนะ ก็เพราะหลวงตาท่านนั้นแหละที่เป็นคนบอกเส้นทางให้กับอาตมา จนอาตมาเดินทางมาถึงที่นี่ พอได้ฟังสิ่งที่พระหนุ่มพูดขึ้นมา ชาวบ้านก็ถึงกับทำหน้างวยงงกันทั้งหมด และได้แต่มองหน้ากันไปมาเลิ่กลั่ก ก่อนที่ลูกของชายผู้นำหมู่บ้านจะตอบกลับมา
หลวงพี่ครับ แถวเนี้ยหรือบริเวณใกล้ๆเนี่ยไม่มีวัดหรือพระมาจำพรรษาอยู่เลยนะครับ วัดที่อยู่ใกล้สุดนี่ก็อยู่ในเมืองห่างจากที่เนี่ยเกือบจะ100 กิโลเลยนะครับ พระที่พวกกระผมเจอนี่ก็มีแต่พระธุดงค์แบบหลวงพี่นี่แหละครับ ที่นานทีปีหนจะธุดงค์ผ่านมาสักรูป หลวงพี่นี่น่าจะเจอผีหลอกหรือเปล่าครับเนี่ย
ได้ฟังดังนั้น พระหนุ่มก็มีท่าทางที่ตกใจ หลังจากที่ได้พูดคุยกับชาวบ้านพักใหญ่แล้ว พระหนุ่มก็ได้ขอตัวลาและออกเดินทางต่อไป พระหนุ่มได้เดินทางออกจากหมู่บ้าน โดยที่พระหนุ่มนั้นได้ลองเดินย้อนกลับไปที่เนินเขาลูกเดิมที่ท่านได้เคยพบเจอกับวัดเก่าแก่และภิกษุชรา เมื่อพระหนุ่มได้ออกเดินทางไปจนถึงที่เนินเขาแห่งนั้น ซึ่งก็ได้พบกับวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่จุดเดิม และเมื่อเดินเข้าไปภายในวัด พระหนุ่มก็ได้พบเข้ากับภิกษุชรารูปเดิมที่อยู่ภายในนั้น แต่ในครั้งนี้กลับแปลกกว่าปกติ พระภิกษุชรามีท่าทางที่ต้อนรับขับสู้พระหนุ่มเป็นอย่างดี และได้ชักชวนให้พระหนุ่มมานั่งพูดคุยกัน ภิกษุชราได้ยกมือขึ้นพนมเพื่อขอโทษขอโพยพระหนุ่มก่อนที่จะกล่าวคำขอโทษออกมา
ท่านเอ๋ย อมนุษย์หรือผีเปรตที่ย่องไปกินศพของชาวบ้านเมื่อคืน ก็คืออาตมานี่เองล่ะ อาตมาเนี่ยต้องขออภัยท่านจริงๆ ที่จะทำเรื่องราวบัดสี แบบนี้ต่อหน้าต่อตาของท่าน อาตมา ได้กลายเป็นผีเปรต และอาศัยอยู่ที่ละแวกเนี้ย มานับร้อยๆปีแล้ว ในช่วงที่อาตมา ยังมีชีวิตอยู่ อาตมา ได้ทำบาปทำกรรมหนักเอาไว้ เวลาที่มีชาวบ้านเนี่ย ได้นิมนต์อาตมาไปสวดศพตามบ้าน อาตมาเนี่ยก็มักจะคิดเงินค่าทำพิธีแพงๆจำนวนสูงๆและก็คิดเงินเนี่ยขูดเลือดขูดเนื้อพวกชาวบ้าน หลังจากที่อาตมาได้ตายลงไปเนี่ยอาตมาก็เลยกลายเป็นเปรตที่มีสภาพน่าเกลียดน่ากลัว อย่างที่ท่านได้พบเจอเมื่อคืนนี่แหละตอนที่อาตมาเนี่ยไปหาอาหารกิน อาหารที่อาตมากินได้เนี่ยก็มีเพียงแค่ซากศพของคนตาย ที่นานๆทีจะมีมาให้อาตมาได้กินประทังความหิวสักครั้งนึง อาตมาเนี่ยไม่ได้เคยกินอิ่มเลยล่ะ การที่อาตมาเนี่ยได้มาปรากฏตัวให้ท่านได้พบเจอตั้งแต่แรกอะ และได้บอกทางให้กับท่านไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นนะ ก็เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยได้ล่วงรู้ความจริงของอาตมา อาตมาเนี่ยจะได้ขอให้ท่าน ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณอันบาปหนาของอาตมา ให้มันหลุดพ้นไปจากบ่วงกรรมนี้ อาตมาไม่เอาอีกแล้ว อาตมาไม่อยากเป็นผีเปรตอีกต่อไปแล้ว
เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด พระหนุ่มก็เกิดความรู้สึกสงสารเปรตพระตนนี้เป็นอย่างมาก ก็สงสารแบบจับจิต ท่าน จึงได้ทดลองสวดบทแผ่เมตตาเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณบาปของเปรตพระตนนี้ไป หลังจากที่สิ้นบทสวดแล้ว ร่างของเปรตพระ ที่อยู่ในรูปของอมนุษย์ และวัดเก่าแก่แห่งนั้น ก็ค่อยๆอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาของพระหนุ่ม เหลือไว้เพียงแค่ต้นไม้และป่ารกทึบที่อยู่เบื้องหน้า เมื่อจบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว พระหนุ่ม ก็ได้เดินทางต่อไป และไม่นาน ท่านนั้นก็สามารถเดินทางออกมาจากป่าแห่งนั้นได้ เรื่องนี้ท่านจึงได้เอาไว้เล่าให้กับคนรุ่นหลังฟังถึงเรื่องบาปกรรมต่างๆที่ได้เกิดขึ้นกับเปรตพระตนนั้น นั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ